อันนี้อยู่ขัวน้ำพีชนะครับผมโอ้บรรยากาศดีนะเริ่มเด็กน้อยไปโรงเรียนนะเรียน ว้าตัวนั้นเรียนในขัว สะพานนะครับ โอ้ ขัวน้ำพีชนะครับอันนี้ น้ำพีชจะอยู่สองข้างนะครับซ้ายขวานะครับ เบิ่งเด็กน้อยแล่นไปโรงเรียน ข้ามขัวยันรถมานะ อุ้ยอุ้ย อ่ะ ปะโท อ่าเด็กน้อยหลายแท้วะ <laughs> มื้อนี้มีกิจกรรมนะครับ มากับหมู่อ่าเด็กน้อยหลายหลาย เดี๋ยวจอดรถก่อน ฮะ <laughs> อ้าวตอนนี้มาถึงที่หมายแล้วเนี่ย มาแจกขนมเด็กน้อยนะ แจกขนมเด็กน้อยแล้วก็ จะมี เลี้ยงข้าวเด็กน้อยนะครับเลี้ยงข้าวเที่ยงเด็กน้อย ก็เป็น อ่าผู้ใหญ่ใจดีทางจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับประเทศไทยนะ มาแจกขนม เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศนะ ภูเขา อันนี้เข้าไปนี่ก็เป็นอีกหมู่บ้านนึงนะครับแต่ เคยไปกินป่าเท่านึงนะครับทางนี้ช่วงน้ำพิษแห้ง ไปหาป่า ตอนนี้ให้เด็กน้อยเข้าไปตั้งถากข้างในก่อนนะว่าแจกขนมอย่างแล้วแล้วเดี๋ยว ก็ต่อต่อไปกะ เดี๋ยวจะให้น้องๆออกมาใหม่นะครับ ตอนนี้กำลังสูบ ฟุตบอลอยู่ให้เด็กน้อยเล่น ระหว่างรอ กิจกรรมต่อไปเดี๋ยวย่างไปเบิ่งขัวสะพานก่อน โอ้ ไปเบิ่ง เดี๋ยวนะน้ำพีชเนาะ ขัวน้ำพีช ลมหนาวพัดมาแล้วนะครับเบิ่งบรรยากาศ อันที่ลงมานี่บ่แม่นหยังดอก เห็นเด็กน้อยมาเล่นนะ เล่นอยู่ในขัวก็เลยลงมาเบิ่งก่อน อืมสะพานนี่ก็เป็น สะพานที่เราเพิ่งข้ามมาเมื่อกี้นะ อยู่ตรงนี้แหละ มีคนมาหาปลาอยู่บ่ไรเนี่ย ใช่ละคือบ่เห็น
ขึ้นมาเขาจะไปไหมเดี๋ยว
โอ้บ้านหยังเข้าไปข้างในเนี่ย
บ้านโคกใน
มันโคกใน
มีโคกในโคกนอกอันนี้บ้านโคกโคกนอกบ่
บ้านโคกนอก
โคกนอกโคกใน
พากันไปใส่เนี่ย
มาลิน
มาเรียน ห้องมาไหมอะ
ใส่หมูขึ้นไป
อาย
<laughs> อาย <laughs> หมู่บ่รู้ผู้สาว
กลัว
หมู่
แม่นบ่ อืม อู้ขาขนาดครับบรรยากาศ เบิ่งครับโอ้ มาสิมาถ่ายผู้สาวผู้สาวเล่นหนีไหม เบิ่งบรรยากาศสวยงาม นี่ครับ น้ำพีชนะครับข้างๆ อ่าเดี๋ยวน้องๆเล่น อ่าฟุตบอลเล่นบอลท่านะเดี๋ยวสิ ออกไปเฮ็ด เฮ็ดของกินมาให้เด็กน้องก่อนมาดิ ไป อ่าเดี๋ยวจังสิกลับเข้ามาใหม่นะ ประมาณสัก ยี่สิบนาทีกลับเข้ามาใหม่นะครับ ไปเฮ็ด อันกับข้าวให้เด็กน้อยก่อน ต้องเฮ็ดข้างนอกนะครับแล้วก็เอาเข้ามานะ อืม
ขายมีได้เอาคนนะ
เฮาเฮาเป็นหวัดเฮาเป็นไข้เฮาไปได้มือนะแม่น
โอ้นี่แหละ
ปากตายบ่ได้ยินบ่ได้เฮ็ดกิน
โอ้มีเนี่ยเนาะ
เจ้านำกับยายในอยู่แล้ว
อันนี้ เฮ็ดแล้วจะรอบแล้วนี่
รอบสุดท้ายแล้ว
รอบสุดท้ายแม่น
รอบสุดท้ายแล้ว โอ้
ไม่ได้จะไปได้
เอา เพื่อนน้องอย่างนั้นเนี่ย
คั่วมี่
ครัวมี่เนาะ
โดย
ไม่ยังรู้
ไปไปเบิ่งมี่ที่เพิ่นเฮ็ดแล้วครับ
มาเอาไหมมาเอาไหมมาเอาไหม้
โอ เบิ่งนี่ สองสองทางสองหม้อเลย
แขนนี่แขนนั่นนะ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะ ตอนนี้นะครับหลังจากคั่วมี่เสร็จก็กำลังที่กลับเข้าไปโรงเรียนนะ เดี๋ยวกลับเอามี่เข้าไปให้น้องๆนะครับไปนี่ เมื่อกี้นี่กะทางในบ้านเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดมี่เนาะ ทางในบ้านเพิ่นเฮ็ดมี่แล้วก็ เตรียมเข้าไปพร้อมกันนะครับ โอเคนะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นนะครับอยู่ อ่ามองเด็กน้อยนะครับ กินไทยอันนี้น้อยอันนี้ หึ
กินจะลูกอยู่ใส่นั่งใส่
อืม
ไปนั่งน้ำมูคุณไว้ทางนั้นไว้ลูกไว้ ไอ้ล่ะเข้าไปในไปลูก
ตาปะเข้าเข้าใน
ยา
เออหยาน
ย าน
แซ่บอ่ะ แซ่บอ่ะ
แซ่บ
อืม
แซ่บ
โอ้ปะนะ มีคนละถ้วยเลยกินเบิดอยู่บ่นี่ หึ แม่นบ่เนาะ
เอากินเบิดแหละ ลงลงไปพุทธลงพุทธให้กับกิน
บ่โอ้เบิ่งพุ่นนะ เครื่องถ้วยเครื่องถ้วยเลย แซ่บอ่ะ อืม น้องกิน ขั่วหมี่บัดหมี่ เอา กินเบิดอยู่บ่นี่
หยำมันก่อน
นะ ก็ถือว่าหลายนะคนละ ครึ่งถ้วยเลย นี่ก็ขอบขอบคุณอ่า ทาง อ่าพี่น้องจากฝั่งไทยนะเพิ่น ซื้อหมี่มาแล้วก็ ทางในบ้านเพิ่นก็เฮ็ด ขั่วมาให้เด็กน้อยกินนะ เอาหลังจากเด็กน้อยนะครับกิน ผัดหมี่ขั่วหมี่แล้วแล้วก็ กำลังสิกลับนะครับ ฮอดเวลากลับพอดีนะ หลายคนก็กินบ่เบิดนะเพราะว่าเด็ก <laughs> เด็กน้อยกินบ่เบิดก็ได้ห่อมือนะเพราะว่ามันหลายนะครับ เฮ็ดให้เด็กน้อยกินให้อิ่มเลย พ่อแม่ก็เริ่มมารับ กลับบ้านแล้ว อันนี้เด็กน้อยกำลังมาเบิ่งโดรนนะบินโดรนขึ้น อ่าตอนนี้ก็กำลังเดินทางออกนะครับ อ่าพาเบิ่งบรรยากาศตอนออกไปนี่ เบิ่งตอนเข้ามาแล้ว หัวพีชนะครับอันนี้ หัวพีช เข้าไปบ้านเนี่ยนะ อ่าบ้านโคกโคกในนะครับ ข้างนอกนี่แหละบ้านโคกนอกบ่หรือโคกกลางบ่ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเข้าไปโคกในก็ย้อนเข้าไปข้างหลังนะครับประมาณสามกิโลฮอดนะครับ ไกลเติบอยู่ เพื่อนนั่นเฮ็ดหัวค่าข้างนะครับทาสีไว้นะครับ กันฝนตกลงไป โอเคมาถึง ถนนใหญ่แล้วนะครับ โอ้ขัวพีชยามนี้งามขนาดเลยยามแรงนะครับ อันนี้ก็ขัวพีชอีกขัวนึงนะแต่ว่าเป็นขัวใหญ่นะครับอยู่ในถนนใหญ่นะอันที่มาเมื่อกี้เนี่ยเป็นขัวพีชทางเข้า บ้านโคกในอันนี้แหละเป็นขัวพีชแบบถนนลักนะครับ